สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพ้อกันก็ต่ออีกแล้วนะคะ ในคอกนอกกรอบค่ะเมื่อนี้ต้อยุคอกงัวค่ะ ตอนนี้ต้อจะมาจี้เขางัวค่ะเอ้ยต้อไม่ได้จี้เขานะคะน้องๆค่ะ จากเกษตรและเทคโนโลยีนะคะ ใช่ไหมก็
ครับบุรีรัมย์
นี่เกษตรและเทคโนโลยีนะคะ บุรีรัมย์นะคะ มาจี้เขาใหายนะคะ น้องๆ จากทีมที่แล้วนะคะนำทีมโดยโจโก้ค่ะมาจี้ใหายนะคะพอดี ของต่อสองตัวนะคะ ไฟเขาว่าทันนะคะ ก็เลยให้น้องมาจี้ให้นะคะ แล้วก็มีตัวเกาน้ำค่ะ ตัวหนึ่ง นี่
แม่ครับแม่ครับ
เดี๋ยวต่อจะพาไปเบิ้งนะคะ อันนี้เผาเหล็กเนาะค่ะ
นี่มันเปรียบเนียมอะไรก็
เผาเหล็กจี้ อันนี้
ไม่เหมือนตาแบบนี้แม่แม่
เอาเล็กมาสีดำ
อันนี้ตัดเขานะคะ ที่ ชุดที่แล้วที่ต่อไม่ได้จี้นะคะ ตัวนี้ หลุดมานะคะ
เล็กเล็ก
ไม่เจ็บหรอก
โอ้ย เอาหูไว้ด้วย ครับเชฟจี้เลย
พัน
ลองเนี่ย
เอาเลือดเดือดยาสีฟัน
ยาสีฟันเขาเนี่ย เขาจะเอายาสีฟันแล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ย
งวดที่เราลองมาจี้หายแล้วนะคะ รอบนึงนะคะ แต่ต่อตัวนี้คือหลุดมานะคะ ต่อมาได้จี้นะคะ ก็เลยได้จี้ ตุนใหญ่ ตัวหนึ่งนะคะ ลดลด
โอ้แบบนี้นี่เอง
งวดสี่เดือนกว่าๆนะคะ เขาหาเดือนค่ะ คู่กันเนาะค่ะ กับตัวนี้
ทำทำเป็นหัวอุลตร้าแมนไหมทีม
อืม
ว่าเลย
เก็บถอนมันไหม
โน่นโน่นโน่น เตรียมเหล็ก
เครื่องจะสร้างบ้านก็สร้างฮอเลยเนาะแต่งเอ้ย เวียเป็นวัฏจักรตอนนี้นะ
ทีมงานช่างหวานหวานเย็น
วันเย็น
พูดสอดยัง สอดยัง
น้องๆค่ะน้องๆน้องๆมาเฮ็ดไห้นะจ๊ะมื้อนี้
ตัวนมใหญ่ งาม
งัวนมใหญ่
ตั้งแต่น้อยอย่าเหยียบแรงนะ นมใหญ่แต่น้อยในนมดีเลย จับตาเบีย หมูหมูสีดำ
เดี๋ยวให้นั่งกระทานนมดีเลย
สีดำสีดำยังยังไม่ขาด
เดี๋ยว
อย่าอย่าห้ามอย่า
มาถีบมาถีบหัวก่อน
เด็กกันไหนคุย
ถีบหัวก่อนมันจะสะบัดนี่ไม่ต้องมาถีบมัน ถีบคอตัวนี้
มามานี่ครับหนีบหนีบดึงเลย เอามาแล้วใช้เป็นประโยชน์สิ
อืม
เก็บจักรเรา
อืม
อย่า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  มาตะกี้บอกแล้วอย่าเกิดมาขนาดเอาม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 า
อี เรืออะไรเออเด็กวะ
อ๋อ
จับคอก่อน
เอาดู ทีมหล่อเท่
<laughs>
เมนตัวร้อย
พี่ พี่พี่ทำงานอะไรครับ
นี่นะครับ
มีข่าวงัว
อ่าครับยาว
เหงื่อย้อยเข้าตาวัว
พี่ทำงานอะไรครับทำไมพี่เท่จัง อย่า
ลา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 เสียไข่กร้อยนะระวังกระเตียบ
อย่า
ใจเย็นลูกนิดเดียว
ไม่ต้อง ทีมทีมอย่ากดจมูกมัน เออ
พอหนักนี้
เนี่ยมือพี่พองเลยอะ
เออสู้
แล้วเขาก็ไม่เอานะปั๊มไปใส่โอ้สุดยอด
เอาอีกไหม
มองหน้าทำไร มีข้าวอะไร
เทคนิคนะคะเทคนิคมัน
ใส่ใส่ยาสีฟันเพื่ออะไรครับพี่
ให้ปากหอมสะอาดสดชื่นเลย
<laughs> อันนี้เป็นยาเป็นเทคนิคของเพื่อนนะแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ
เรากินเขาอ่ะ
บาป
อืม
เธอบาป ตลกหอย
มา ไอ้เสน็จซ้ายเนี่ยมันโดนแต่ขาตัวเอง มันเข้ามือตัวเองนะเว้ย
ไอ้นู้นทำไมมันงอกมาคืนโก้
ไอ้ไหน
นู่นน่ะข้างในคอ
มันไม่ได้งอกแล้วครับ ดัดตอนยาวแล้ว
มาโม โมโมมามา
อ่านเลย
เออ นี่ นี่กี่ห้าวทาร้อนนี่แดงๆนี่ อายุตะดามันเหรออยู่
เอามาให้เดียดิ แม่มาดูพี่โก้แล้วจะได้เป็นหมอเหมือนพี่โก้
ไอ้พวกนั้นน่ะออกเลย
มานี่ มานี่
อันเดียวพอไหม พอไหม เอาออกเลยนั่น ดับไฟด้วย
นี่จะได้เป็นหมอเหมือนพี่โก้นะ
อืม
เอ็มจังเกิดเต
ปนักดับเพลิง
เตรียมถังดับเพลิง เตรียมรถไถ เตรียมถังสะพายไปยังที่เลย ยึดไม่ติด
เป็นจุดติดตอนเที่ยง
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ตอนนั้นไม่มีปลื้มเวตึงเสริมจะนับเลย
โอ้ปลื้มแมงตึกยังกระผลิง
ก็หน่วยตึง
อันนั้นของ
ไม่นกคะเนีย
เสริม
โก้เหรอ
ตรอด อำลาพระจากกันด้วยรอยยิ้ม
หืม
ได้
ลำลามาด้วยเงินทองค่ะเจ๊
นา
อ่า
เป็นเชือกดึงดึงดึงกระป๋องนี่
เออ นี่พึ่ง
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ น้องๆมาเฮ็ดให้นะคะ จี้เขานะคะสามโตค่ะมื้อนี้ หลุดมาแล้วค่ะ จากที่ว่าได้ป้ายเนาะค่ะ
แม่จะขายรถแล้วนะโมยเลย รักผู้บ่าว บ่าวโก้
ลุกเอ้ย
นาย นาย
ไปประกันเขาไม่จ่าย
นี่ค่ะ
แรงเนาะ
งัวสี่เดือนกว่าค่ะ เกือบห้าเดือนค่ะ จี้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามค่ะ ตัวแม่ค่ะ
ไม่เดินผ่านกล้องเฉยๆนะ
อ่ะเดินผ่านกล้องเฉยๆ